ติ๊กอดีตภรรยาศรรามไลฟ์สดสารภาพอดีตเคยจน ขโมยเหล้ากินสูบบุหรี่วันละสี่ซอง และตอนนี้ศรรามก็ unfollow ไอ จี แล้ว สร้างความฮือฮาอีกรอบเมื่อติ๊กบิ๊กบราเธอร์จู่ๆก็ออกมาไลฟ์สดกลาง ไอ จี นะครับสารภาพว่าช่วงที่ต้องออกจากบ้านของหนุ่มศรราม เครียดหนักจนถึงต้องขโมยเหล้ากินสูบบุหรี่วันละสี่ซอง ล่าสุดนะครับเจ้าตัวได้เลิกทุกอย่างแล้วเพราะอยากเปลี่ยนเป็นคนใหม่นะครับซึ่งหากติดตาม ไอ จี ของสาวติ๊กบิ๊กบราเธอร์นะครับจะเห็นว่าเธอลงคลิปออกกำลังกายค่อนข้างบ่อยนะครับช่วงนี้นะครับแล้วก็มีโฆษณาอาหารเสริมให้เธอเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะครับและในไลฟ์ของเธอเนี่ยก็พูดถึงอดีตสามีก็คือหนุ่มศรรามด้วยว่าอยากให้พี่หนุ่มเนี่ยแม้หนูจะไม่ได้อยู่ในฐานะของคนที่รักแม้จะหมดรักแล้วหมดใจระยะทางพิสูจน์ความรักหนูได้จะใช้โอกาสที่เหลือที่ยังทำได้ให้คนที่หนูรักเห็นว่าหนูได้เปลี่ยนตัวเองแล้วด้านอดีตสามีนะครับหนุ่มศรรามล่าสุดได้ unfollow ไอ จี ของติ๊กบิ๊กบราเธอร์เรียบร้อยแล้วนะครับแม้ว่าทุกโพสต์ของอดีตภรรยาเนี่ยจะแท็กชื่อ ไอ จี อยู่ตลอดนั่นเองนะคุยงานตอนนี้ก็ศรรามก็ unfollow เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เอาจริงๆนะคะ อันนี้บอกแบบไม่อายเลย เพราะเพราะเป็นคนไม่ไม่รักษาภาพ บอกจริงๆเลยนะคะ ตอนที่ออกมาจากบ้านเนี่ย เครียดมากนะคะ กินทั้งเหล้า กระดกเหล้าคนเดียว กระดกเหล้านี่เหล้าเหล้านี่คือไม่ได้ซื้อนะคะ ไม่มีเงินซื้อเหล้านี่คือแบบว่า ขโมย ขโมยมาจากที่ที่ใดที่หนึ่งนะคะ แล้วก็กินเหล้าสูบบุหรี่หนักมาก สูบบุหรี่หนักมาก รายการนะคะเมื่อกี้มีน้อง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 ที่รักกันมากเลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปนี้นะคะ อ่ะเอาเล่าเล่าอันนี้ก่อนเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะงงเดี๋ยวคนฟังจะ เอ๊ะมันกระโดดไปตรงนู้นอีกแล้วเอ๊ะมันกระโดดกลับมาตรงนี้อีกแล้วเอ๊ะเดี๋ยวมันกระโดดไปตรงนี้แล้วอะไรของมันเนี่ยพูดแล้วงงจุง ก็เนี่ยแหละค่ะเป็นคนคิดเร็ว สูบบุหรี่นะคะ วันหนึ่งสี่ซอง สี่ซองวันแรกวันที่สองก็สี่ซอง วันที่สามสามซองวันที่สี่สี่ซองวันที่ห้าสองซองวันที่หกสี่ซองเนี่ยสลับกันอยู่อย่างเงี้ย พอวันที่สิบสี่ วันที่สิบห้า ได้เจอรุ่นพี่คนหนึ่ง นะคะเป็นรุ่นพี่ที่ เขา สามารถปลดล็อกทางสติปัญญาความคิดได้แล้วก็ได้รับปากเขาว่าโอเคพี่หนูจะเลิก หนูจะเลิกหนูจะหยุด เลิกนะคะ แล้วก็ตัดจากเยอะนะคะสี่สามสี่สามสองเหมือนเหมือนเหมือนนับตัดจังหวะเต้นอะสี่อ่ะสี่สามสองเหลือ